สบายดีจ้าปะลุง
เอากินข้าวอันนี้ มาเด้อทุกคนเด้อ พาลูกกินข้าวก่อน มาแจ่วบองข่อย
สบายดีเด้อจ้า
กินข้าวแล้วกัน จำพริกจำปี กินผัดใส่ผักหลายๆ เอาลูกอ่ะกินข้าว แม่ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ FC ทุกท่าน เด็กๆสบายดีป้าลุงแล้วบ่
สบายดีแล้ว
บ่ มาครีมทาแล้วบ่ครีมทาผกทาผิวทาแป้งทาเปิ้ง ทาแล้ว อบใส่ถุงม่วงข้างยาว กินลูก ใส่ซีนหมูน้ำเนาะลูกเนาะ กินคนรอ ส่วนพ่อคนละลิ้นกับหมู่เมื่อคืนนี่จนว่าเด็ก
3 โมง 2 โมง
นอนอยู่ เอาปล่อยเพิ่นนอน ขยะเด้อทิ้งเด้อเก็บให้สาวหน่อยเด้อเด้อ เอากระตากระตุกกระตามาใส่ ปวดไปพูนกินข้าวเลย เอาแม่กินก่อน แซ่บบ่
อ่ะ
เอากิน เราไม่ได้เห็ดเผ็ด เราไปใส่หมักเผ็ดเลยอ่ะ เอาลูกอ่ะ กินลูก กินข้าวแล้วกินนม นมของกินไปแล้วป๋องหนึ่งแล้ว พอเพิ่นเอาให้กิน กล้องเขามาตั้งที่มันเกะกะเอื้อยลูก เอาหย่อนลงนี่ บลินก็เฮ้ยบลินลูกบลิน ลินเด้อ บลินเด้อ กินข้าวกับขวดซีนนะลูกเนาะ แซ่บหลายตอนนี้เพิ่นกันนะ เอาลูก คนเก่ง เก่งหลายบักหลายกินข้าว กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บเนาะ ข้าวแซ่บ บางคนแม่นมาว่า นางคิงอยู่พี่แหละร่าเริงซั่นจังซี่ เราเป็นคนเดียวนี้พี่น้องเอ้ย นางคิงอยู่น้ำไผก็ได้ ขอถามอย่างนางคิงก็ อยากอยู่น้ำไผมา ใจลึกๆเจ้าอยากอยู่น้ำไผระหว่างสาวอ้นกับสาวมนเหรอ อยู่น้ำไผก็ได้เราอ่ะ
ทั้งสองเลย
ก็ อยู่น้ำไผก็ได้เนาะคิงเนาะ แล้วแต่สิให้อยู่อ่ะสิสาวเราค่ะ
ง่าย
ง่ายๆ ให้ไปทางใดก็ไป คนบ่เกี่ยงซุมเจ้าก็สิเจ้า แล้วแต่ซุมเจ้าเลือกเลย เราบ่เป็นคนเลือกเลยนะ เจ้าบ่เป็นคนเลือกเลยบ่ แต่ว่ามีสิทธิ์เลือก เลือกสิอยู่วังหันวังนี่เลือกได้ เอาน้ำให้กินหน่อย จอกเจอกเด้ คนมีสิทธิ์เลือกเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าสมุนก็บังคับเพิ่นบ่ให้อยู่นำซะสิบ่เด้อ บ่บังคับนะแล้วแต่นาง นางอยากไปอยู่นำนางมนกับ
ได้
ทางนั้นกับหับ อยากอยู่ในอีแม่ ก็ได้ อยู่ซะก็ได้ สีสลานพี่น้องเอ้ย อยู่ซะก็ได้ แล้วก็บ่แม่นคนขี้คร้านในนางคิงอยู่ซะกะลม บ่นั่นนี่ซะแล่นใส่น้ำแล้วอยากกินน้ำ อยู่ไสกะล้มคันคนบ่คร้านนะว่าสิซะ อยู่ไสก็ได้ คันขี้คร้านแหละอยู่ไสเขาก็เฮ้ยอยู่ไสเขาก็เฮ้ยแหละ จบอันนั้นน่ะ อยู่ไสเขาก็เฮ้ยแหละแล้วโลด
ลูกขึ้นมาเพราะน่าเราหาของกินเลยแหละ
คนผู้นั่นแหละ จักสิว่าไสแหละอยู่ไสก็บ่ได้เนาะ บ่มีไผหับ ค้าน คนขี้คร้านอยู่ไสเขาก็บ่เอา อยู่ไว้เด้อนางลุงเด้อ ไปเฮือนถูเฮือนคนบ่ว่าเฮือนไผ ใหญ่มาเฮือนอีแม่เฮือน ป้ามน มู่เขาเฮือนครัวล้างถ้วยล้างบ่วง จับไม้พลอยปัดกวาด เพิ่นแพง บ่ต้องท่าให้ใช้ เห็นน้ำหูน้ำตาเฮ็ดโลด บ่ต้องเว้าดุเว้าดุเลย ผู้ใหญ่เขาขี้คร้านเว้าลางเทื่อกะมันเกิดการ อยากให้ขึ้น อันนี้ก็ให้บอกอีกแล้วนี่ก็ให้บอกอีกแล้วแบบนี้ บอกเธอเดียวแล้วให้จื้อ มันจึงอยู่นำคนอื่นได้ ยามไปเฮ็ดล่าเฮ็ดงานจังซี่เขาใส่ลูกปั๊บโลด เราเป็นคนใส่เขาแนวนั้นได้ ยังบ่จบบ่คักจับเฮ็ดโลด อย่าไปให้เขาอ้าปาก เขาก็แพง อยากกินหยังเขาก็ซื้อมาให้กิน เสื้อผ้าหน้าแพรเขาเห็นโต พอดีเป็นตาซื้อให้เขาก็ซื้อ มันเป็นนั่นได้คนน่ะจิตใจมนุษย์คือกันมันบ่แตกต่างหยังกันดอก เข้าใจบ่น้องขิงแต่ว่า ทุกคนน่ะแพ้ความดีเบิด เฮ็ดเอาส่วนเอา เฮ็ดดีนำเพิ่นเพิ่นก็ต้องดีนำเฮา อันนี้เฮาเฮ็ดดีแล้วเพิ่นบ่ดีนำเฮาเลย เฮ็ดดุๆแล้วก็ ยังบ่ดีนำอยู่ หนี ง่ายหนี บ่ดีเลยเด้อยู่นำเป็นปีก็ยัง บ่ดีอ่ะ ยังเห็นเรายังบ่ดีอยู่ ง่ายออกเปลี่ยน สมมตินี่นามสมมติไม่สมมตินะชุมเจ้าพัง
อีแม่ว่าอีแม่เคยไปเพื่อนหนึ่งว่ะบักไง ไปเฮ็ดงานกับประมนบ่
เฮ็ดดีนำแล้ว เขาบ่ดีตอบเฮา เขาเห็นเฮาเป็นแค่สัตว์
เรื่อง
เป็นซ้ำสัตว์ตัวหนึ่ง บางเฮือนเด้อเขาจะบอกคุณเจ้า เขาเห็นเฮาเป็นแค่สัตว์ เอาไว้น่ะใส่ เขาบ่เห็นเฮาเป็นคนเลย นั่นบ่ต้องอยู่นำ คันเพิ่นเห็นคุณค่าว่ายังว่าเห็นเป็นคนเป็นเพื่อนมนุษย์นำกัน ถึงจะบ่รวยส่ำเพิ่นก็ เพิ่นก็ยังว่าการใช้การหยังก็ยังว่า ภายแน่ค่ะ บางคนน่ะเขาโขกเขาซับได้ เขาสิบอกคุณเจ้า ด่าทอ โขกซับ เฮ็ดเวียกไปนำไหไปนำพุ่นละ ไปผ่านมาเบิดแล้ว เฮ็ดเวียกนำคน บางครั้งเขาไปใหม่ก็อยากซื้อบื้อแน่ เขาด่าว่าต้อง เราบ่เคยได้ยินก็ได้ยินพุ่นละ ลำบากไปถึงเจ้าเอ้ย แม่เอ้ยมาแม่ลูกอิ่มแล้วบ่ลูก มาเลยแม่ป้อนข้าวมา เจ้าข่อยหาข่อยไปได้พี่น้องเอ้ย ข่อยเคยถูก ผ่านมาทุกอย่างแล้ว ว่าที่รูปแบบใด กวบดีๆนะมันจบมันงามในกวบผมนะ มันคือกัน ตื่นมาอาบน้ำอาบใน ซักทางล้างถ้วยแต่ว่ายังกินกล้วย แม่เอ้ยมาแม่แม่ป้อนข้าวนี่มา ใส่ปากน้องเลยค่ะ กินน้องลุง
อิ่มแล้ว
บ่พอกระตักมาอีกเลยหมอ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่เอาน้ำให้น้องกิน ตอนเที่ยงจึงป้อนข้าวอีก คนเฒ่าแล้วเอากินนมแล้วบัดนี้ เอาวิตามินใส่แล้วเสริมอาหารใส่แล้วบัดนี้ เพื่อนเด้ถอดออกแล้วเกิบฮะถอดออกเองบ่
ออกเอง
ถอดออกแล้วได้เกิบได้ใส่ให้ เอาเบิ่งหันลายปันไดแล้วนางขิง
แล้ว
เอาคลิปนี้ก็เว้า ลายยายห่างเนาะเพียงเนาะ เว้าสู่ลูกสู่เต้าแหละฟัง ไปเลยเด้อ